ครับสวัสดีกับเช้าที่มีอากาศที่สดชื่น นะครับ มากๆเลยวันนี้ก็พามาติดตามมารู้จักแนะนำต้นเดิมนะครับ แต่มีพัฒนาการและก็ความเชื่อมั่นของการติดดอกออกผล สูง นะครับ ก็คือฝรั่งไต้หวันไส้แดงพันธุ์เฟิ่นหงมี่ นะครับ ก็ ในเรื่องของการติดดอกการให้ผลเพียงพอนะครับ จากการดูแล้วกับ การที่จะห่อหรือการเก็บผลผลิตเพื่อการค้า วันนี้ก็มายืนยันให้หลายๆท่านนะครับที่ คิดที่จะปลูกฝรั่งไต้หวันไส้แดงสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ที่ไทยเรา คนที่เป็นนักขยายพันธุ์เพื่อการค้า หรือชื่นชอบเกษตรได้นำเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ก็ สำหรับผมนะครับก็เคยทดลองปลูกอยู่2สายพันธุ์ ก็มา ลงที่สายพันธุ์นี้นะครับฝรั่งไส้แดงไต้หวัน เฟิ่นหงมี่นะครับ หลังจากที่ได้ทดลองปลูกมา จากกิ่งตอนนะครับ ซื้อจากสวนจากกิ่งตอนที่ สวนของ ที่จังหวัดลำปางนะครับ ได้นำมาปลูกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่งนะครับ ก็มีการติดผลที่ดีจำนวนผลที่จะใช้ห่อนี่เพียงพอแน่นอนกับขนาดของต้น แล้วก็อย่างต้นนี้ ก็อายุต้นนะครับ น่าจะ1ปี เต็มแล้วนะครับ ถ้าล่วงเลยมาก็ไม่น่าจะเกินเดือนหรือ2เดือน นะครับ ในขนาดของต้นมีความสมบูรณ์แข็งแรงมาก ขนาดของใบและกิ่งปริมาณ ถ้าจะทำเพื่อการขยายพันธุ์ตอนกิ่งก็เรียกได้ว่า ทำได้เยอะนะครับ ปริมาณกิ่งที่จะไว้เพื่อสำหรับตอนกิ่งก็น่าจะได้เยอะพอสมควร ก็วันนี้มาเน้นย้ำให้มีความเชื่อมั่นสำหรับท่านที่จะหาสายพันธุ์ฝรั่งไต้หวันไส้แดงมาปลูก ติดบ้านติดสวนนะครับ พันธุ์เฟิ่นฮงมี่นะครับ น่าจะ เป็นคำตอบที่ไม่ผิดหวังสำหรับในเรื่องของ ที่ชื่นชอบที่จะปลูกฝรั่งไว้รับประทานผล นะครับ หรือการทำกิ่งเพื่อขยาย เป็นการหารายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก พืชผลที่เรามีอยู่แล้วก็คือ พันธุ์เฟิ่นหงมี่นะครับ วันนี้ติดผลได้ดีมาก การห่อผลนะครับที่ผมไว้ผลและก็ที่ได้ชิมไปก็ จุดเด่นๆนะครับ ก็จะมีขนาดผลที่ใหญ่กว่าหงเป่าซือนะครับ แล้วก็ รสชาตินะครับถ้าท่านที่ชอบ ไปทางมีความ หวานหอมนะครับอาจจะแพ้หงเป่าซืออยู่บ้างสำหรับส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวที่เคย ได้ทานผลนะครับของหงเป่าซือที่สวนเองนะครับที่ของผมนำมาปลูกไว้ได้ทานผลไปแล้ว นะครับ ก็คือถ้าโดยส่วนตัวแล้วรสชาติความอร่อย นะครับ อาจจะหวานกว่ากันอยู่ในเรื่องของหงเป่าซือนะครับจะหวานกว่าเฟิ่นหงมี่แต่ไม่ใช่ฝรั่งที่ มีรสชาติหวานเลยทีเดียวนะครับจะอมเปรี้ยวกันทั้งสองชนิด นะครับทั้งหงเป่าซือแล้วก็เฟิ่นหงมี่นะครับ แต่หงเป่าซือจะมีขนาดผลที่เล็ก รสชาติอาจจะ กรอบและนุ่มกว่า เฟิ่นหงมี่นิดหน่อยนะครับ แต่เฟิ่นหงมี่จะมีขนาดลูกใหญ่เนื้อเยอะพอๆกันนะครับกับหงเป่าซือแต่ขนาดผลของเฟิ่นหงมี่นี่จะใหญ่กว่า รสชาติ ความกรอบคล้ายๆกัน แต่จะแพ้รสชาติในของหงเป่าซือในเรื่องของติดหวานที่มากกว่านะครับ แต่เป็นฝรั่งที่เนื้อกรอบทานง่ายนะครับเนื้อกรอบแต่ไม่แข็งนะครับ ของไต้หวันทั้งสองพันธุ์นะครับที่ นำมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ว่าถ้าจะปลูกนั้น ก็ ปลูกได้นะครับทั้งสองสายพันธุ์ถ้าเป็นไส้แดง ถ้ามีความต้องการในเรื่องของไส้แดงเนื้อเยอะ รสชาติดี นะครับ แล้วก็เนื้อกรอบนิ่ม ถ้าติดผลง่ายในส่วนตัวนี้ที่สวนเองนะครับก็จะเป็น เฟิ่นหงมี่นะครับถ้าบอก เรื่องของคุณภาพเรื่องของการติดผลนะครับโดยธรรมชาติโดยปกติ นะครับไม่ได้มีการฉีดพ่นเร่งหรือ รักษาดอกนะครับในการติดดอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นการปลูกจากกิ่งตอนทั้งสองต้นนะครับ ครับอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้บนร่อง ไม้ผลนะครับที่ผมปลูกแล้วก็ ดูแลทุเรียนอยู่นะครับซึ่งเข้าปีที่5นะครับสำหรับแปลงทุเรียนนะครับ แต่ของฝรั่งเนี่ย จะเข้า1ปีเต็มนี่น่าจะได้แล้วนะครับ จะก้าวผ่านช่วงเข้าสู่ปีที่2แต่ยังไม่มากนะครับน่าจะราวๆ1ปีได้นะครับ นี่เป็นต้นที่2ที่ปลูกจากกิ่งตอนเช่นเดียวกันนะครับขนาดของต้นเดี๋ยวจะให้ดูว่า มีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ มีขนาดต้นที่พุ่มกว้างนะครับ พุ่มกว้างสมบูรณ์แข็งแรงใบหนาใหญ่นะครับ นี่คือลักษณะของฝรั่งไต้หวันไส้แดงเฟิ่นหงมี่นะครับ อย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปนะครับ การไว้ผลการห่อผลนั้น รับรองเพียงพอ นะครับ และต้องเลือกออกนั่นแหละนะครับสำหรับการที่จะ ห่อผลนะครับ เพราะว่าให้ผลผลิตการติดดอกนี่ ดีมากนะครับ อันนี้เป็นต้นที่2นะครับ พามาดูว่าการติดผล ดีมากนะครับ ผมก็ห่อแล้วก็ แบ่งๆคนที่ชอบทานผลไม้ได้ทานกันนะครับ ยังไม่ได้ทำเพื่อการค้านะครับ แต่ช่วงนี้กำลังขยายเพิ่ม โดยนำยอดไปเสียบนะครับ กับต้นของสุยมี่นะครับ ที่ผมมีต้นขนาดโตแล้วก็ มีอยู่ประมาณ 5 ต้นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนนะครับ เดี๋ยวพามาแกะดูนะครับว่า ที่ห่อผลไว้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ห่อโดยไม่ได้ห่อกระดาษนะครับ ผมใช้ถุงขุ่นอย่างเดียวนะครับ ห่อลูกไว้ ครับ ก็พอช่วยในเรื่องของ แมลงนะครับ ช่วยในเรื่องของแมลงแล้วก็ สีผลสีผิวของผลได้อยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีถ้าอยากได้ผลสวยมากๆคงต้อง ห่อด้วยกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขนาดของผลก็จะประมาณนี้นะครับ ของเฟิ่นหงมี่นะครับ อันนี้สามารถออกได้นะครับ ใบ ตามโคนกิ่งนะครับ ที่ ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับ มีการ ก็จะแก่แห้งไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราริดใบออกบ้างตรงโคนๆก็จะทำให้ต้นสะอาดนะครับ อาจจะช่วยในเรื่องของการ ให้ปลอดจาก โรคแมลงเพลี้ยต่างๆด้วยนะครับ ก็จะดูแลเข้าห่อผลแล้วก็ ดูแลต้นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าเป็นใบเก่าแล้วนะครับ นี่คือลักษณะผลของเฟิ่นหงมี่นะครับ เฟิ่นหงมี่ ลูกนี้ค่อนข้างจะกลมนะครับ ก็จะมีลักษณะทรงรูปแบบนี้แล้วก็ทรงยาวอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ยาวเป็นทรงกระบอกนะครับ ค่อนๆอีกนิดหนึ่งนะครับ หงปอสือนะครับ หลายท่านถ้านึกขนาด ผลไม่ออกก็จะประมาณนี้นะครับ หงปอสือ หรืออาจจะเล็กกว่านี้นะครับ อาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อย นะครับ นั่นคือลักษณะของ ฝรั่งนะครับ หงปอสือนะครับ แต่ถ้าขนาดผลที่ใหญ่แน่นอนนะครับ ก็ต้องเป็นเฟิ่นหงมี่นะครับ ครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ขอให้ท่านได้ ทำเกษตรนะครับ ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ทานผลนะครับ แล้วก็ มีกิ่งพันธุ์ดีๆนะครับ ไว้แบ่งปันกัน แล้วก็ มีความสุขนะครับ ในช่วง วันหยุดนะครับ ในช่วงวันหยุด แล้วก็ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องปลูกไม้นะครับ ขอบคุณครับ